ครับ ถึงขั้นตอนสำคัญหนึ่งด้วยครับพอดี ทอดต้มประมาณ5 นาทีแล้วสุกแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาใบผักอีตู่ไทยไปวางไว้ก่อนครับ แล้วมาเปิดหม้อกันครับ แง่มาไกลๆด้วยนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้คือผมปิดไฟไปรถเติบแล้ว ครับแล้วเดี๋ยวเอาจะเอาไปใส่ถ้วยพี่น้อง ครับพี่น้องครับผักอีตู่ไทย ว่างพื้นซะก่อนให้มันหอมครับที่จริงถ้ามีหมูแดงแต่มันสั่นใส่ มันดีถือกลิ่นหอมครับ เห็นแล้วครับ ลืมไปครับพี่น้องเขาต้องเทน้ำลงไปให้มัน ให้ใบกะเพราเฮานี่มันถูกน้ำให้มันออกกลิ่นกันครับ นี่ครับพี่น้อง เอาส่วนเดียวครับเอาส่วนใหญ่เลย ขอเห็ดมันค่อยงามครับ น่ากิน ปึ๊บ ปึ๊บ ส่วนหาง ประดับจังน้อยครับ พริกเปียโผด ใบเสียวหยิบไปจังน้อยครับพี่น้อง หยิบมาแกม จังน้อย ใบกะเพราหยิบมา สามารถกินได้ครับแต่ว่าบ่เบิดเท่ามันนิดนึงกินได้ครับ ก็ เดี๋ยวสิกินแล้วสิรายงานนะครับว่าแซ่บบ่ สวัสดีครับพี่น้องครับ